น้องใบบุญนะคะ อาการสองสามวันนี้น้องไม่ค่อยดีเลยนะคะ จากปกติแล้วจมูกน้องจะเป็นสีชมพูเลยนะคะ วันนี้ซีดขาวเลยนะคะ แล้วก็มือ มือเท้าก็เริ่มซีดนะคะ ซึมลงแล้วก็ไม่ยอมกินอาหารนะคะ ปกติน้องก็จะกินเก่ง มีซึมซึมลง อาการ อาการเราดู ดูได้เราดูแล้วเรารู้ได้เลยนะคะ ว่าน้องผิดปกติ เพราะว่าปกติแล้วเขาก็จะชอบเล่น ชอบเล่นกับน้องบุญธรรมนะคะ เขาจะเป็นคู่หูกับน้องบุญธรรม แม่วาก็สังเกตดูมาสองสามวันแล้วน้องก็เริ่มมีซึมซึมลงนะคะ แล้วก็การกินก็น้อยลง มาวันนี้แม่วาก็คอยสังเกตน้อง เริ่มจมูกซีดนะคะ เขามีเริ่มจมูกซีด แล้วก็เริ่มนอนมากขึ้นนะคะ เริ่มซึม มีอาการซึมนะคะ แม่วาก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าอาการของเอดแมว เวลาที่อาการทรุดเขาจะมีอาการแบบไหนนะคะ เพราะว่าแม่วาก็เลี้ยงเด็กๆในบ้านมาก็ไม่มียังไม่เคยมีเคสไหนนะคะ ที่เขามีโรคประจำตัวมา เมื่อคราวที่แม่วารับน้องใบบุญมานะคะ ที่ช่วยน้องใบบุญออกมาจากในตัวรถ แม่วาก็พาน้องไปตรวจสุขภาพมา ไปตรวจสุขภาพเจาะเลือดตรวจนะคะ ผล ผลครั้งแรกเลยนะคะ ที่ผลตรวจออกมาคือน้องเป็นเอดแมวนะคะ ทีนี้ก็คุณหมอเขาบอกว่าถ้าเขาไม่มีอาการที่ว่าเขาจะกัดกัน หรือว่าเขาเหมือนมันจะติดกันนะคะ ทางน้ำลายทางทางที่ว่าเหมือนแบบเขากัดกันนะคะ ทีนี้แม่วาก็คิดว่าน้องก็คงจะไม่เป็นอะไรนะคะ ก็เลยไม่ได้เลี้ยงน้องแยก ก็สงสารน้องด้วย ก็ไม่คิดนะคะว่ามันจะเริ่มมีอาการทรุดแล้วนะคะ มองดูแล้วน้องเริ่มทรุดลง มาใหม่ๆก็ปกตินะคะ น้องกินได้ น้องเล่น มาวันนี้ก็ไม่ค่อยกินนะคะ แม่วาก็ต้องคอยป้อนนะคะ ป้อนอาหารแมวป่วยให้น้อง แม่วาก็ป้อนยาเท่าที่มีนะคะ ในบ้านมีแม่วาก็ป้อนยาน้องตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังมีซึมๆอยู่ ซีดลงนะคะนี่นะคะเท้าซีดเลยนะคะ แม่วาก็ดูแลกันไปนะคะ ก็ตอนที่ช่วยน้องมาจากฝากระโปรงรถ เราก็รู้นะคะว่าเขามีโรคประจำตัว แต่เราก็ ทำใจไว้เลยในระดับหนึ่งคิดแล้วว่าช่วยน้องมาได้ แล้ว ภายภาคหน้านะคะจะเป็นอย่างไรแม่วากะว่าก็จะดูแลเขาเท่าที่ตามกำลังจะดูแลได้นะคะก็ ตอนนี้ก็ป้อนยานะคะป้อนยาเท่าที่ในบ้านมีนะคะแม่วาจะซื้อยา ติดบ้านไว้ ก็ดูแลตามกำลังเท่าที่จะดูได้นะคะ